ขาเดฟด้วยขาเดฟ สุขาเดฟ
อดีตบ่อยเครื่องบิน
<laughs> เขาเรียกสจวต
สจวต
เรียกให้ดีๆเท่มากเลยเนาะ
ต้องสอนเราบ้างนะขับศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
บอยเท่ากับสจวตสจวตเท่ากับ
บ่อยเท่ากับ บ่อย
โอเคจำไว้คำแรกที่สอนไปในช่วงแรกคือ
โอเค random สุ่ม
โอเคนะบอยคือ
สจวต
โอเคนะ
สจวตคือ
บอย
<laughs> และส่วนบอดี้สแลมได้2รางวัลค่ะจากเพลงร็อกยอดเยี่ยมนะคะเพลงครามนั่นเองคือฟ้าคราม
ค่ะ ฟ้าคราม
ไม่ใช่ครามที่เอาไปซักผ้านะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ชุดนักเรียนเมื่อก่อนถ้าสมมติว่าเริ่มเปิดเปื้อนหรือว่าเริ่มเหลืองเราก็เริ่มใส่ครามค่ะ
นี่เรียนที่ไหนเนี่ย
โรงเรียนรัฐแต่ภาคใต้ครามไก่เยอะ
จริงว่าถุงเท้าก็ครามได้นะ
ครามได้หมดแล้วบางทีนี่คือแบบว่าพอตีครามไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ
ไอ้ยาเลยแหละเป็นรายดอกเลย
โอ้ไม่เคยใช้อ่ะ
ดอกคว้าดอกขาวอะไรแบบครูบอกว่าเธอไปซื้อปิดระเบียบถุงเท้า
ชุดผิดระเบียบ
ปิดได้ยังไงคะครูหนูก็ใส่ถุงเท้าคู่เดิมแล้วแกว่านี่หนูก็ใส่คู่เดิมแล้วทำไมเป็นลายดอกมาครูก็บอกงี้
เถียงอีก
ก็หนูลงคราม
ไปเถียงครูอีกเนาะ
ดียังนิสัยไม่ดี <laughs> ก็เลยต้องมาเป็นแบบนี้
เออแย่นะค่ะ
ก็จากเพลงยอดเยี่ยมเพลงครามนะคะแล้วก็
ค่ะ
เพลงบันทึกเสียงยอดเยี่ยมเพลง คิดฮอด
คิดฮอดอืม
เป็นยังไงนะความรักเป็นยังไงนะความรักที่เคยหอมเคยกอด
เออ
คู่กับสิริพรไง
นะคะอันนี้ไม่คิดฮอดอ่ะ
นะ คิดอะไรคิดหนัก
คิดหนัก
<laughs> คิดหนัก
ไม่คิดฮอดแล้วนะอ่ะ
นั่นแหละค่ะก็คือขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับงานสีสันอวอร์ด 3 หลายศิลปินค่ะที่ได้รับรางวัลไปนะปรบมือให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ผ่านไปนะคะยังมีอีกหนึ่งรางวัลค่ะอันนี้ก็เป็นรางวัลที่ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นรางวัลสุพรรณหงส์ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าพูดถึงงานนี้นะทุกคนจะต้องแบบว่านึกภาพต้องมีดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดังแต่งตัวไปประชันโฉมประชันความสวยงามกัน
เยอะๆ
คำว่าประชันเนี่ยประชันอะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
นอกจากความงามแล้วเขายังประชันอย่างอื่นกันอีกนะ
ความสามารถเหรอ
ความสามารถที่บางทีมันก็ด้วยบางทีก็ต้องประชันความยิ่งใหญ่
โอ้ไม่ใช่คนยิ่งใหญ่ด้วยเหรอ
ประชันความยิ่งใหญ่กันด้วย
อ๋อเหรอ
นะว่าใครจะสวยงามตรงไหนมีอะไรที่ยิ่งใหญ่ตรงไหนบ้างเขาต้องเอามาประชันกันให้หมดในงานนี้
เฮ้ยปีหน้าเขาต้องได้หน้าเลยอะสวีไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเปามีหน้าใหญ่ เปามีหน้าที่ใหญ่เปาไปประชันได้นะคะต้องทำผมในการเปิดหน้านิดนึงก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็พี่บูมนะคะช่างแต่งหน้ากิติบศักดิ์ของเราไม่ต้อง
ค่ะ
shading ให้น้อง
เพราะงานนั้นจะต้องเน้น
นางต้องเน้นความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ค่ะ
นะคะห้ามเฉดให้น้องโอเคห้ามเฉดให้น้อง
พี่บูเท่าที่เห็นเนี่ยพี่บูมเขาไม่ได้เฉดให้นะคนที่เฉดคือเปาเห็นนั่งเฉดตัวเองอยู่อย่างเงี้ยนะ
คือเครียดตัวเองอะค่ะพอเห็นหน้าคนอื่นๆต้องบ้างตายหน้ายาวเป็นรางรถไฟเลยโซบีว้ายหน้าเล็กมากมันตะเกียบเลยคนนู้นคนนี้ก็หน้าเล็กเรียวสวยหมดของเราล่ะ
อืม อืม แต่ถ้าเข้ากับเฮียเสิร์ชไม่ต้องหนักใจหรอก ถ้าเข้ากับเฮียเสิร์ชก็ไม่ต้องหนักใจ
เฮียสดคางก็ยาวลากดินจ้ะ
<laughs> คางหรืออะไร
คางเจ้ยลากดินจ้ะ
อ่ะนี่มาที่งานนี้ดีกว่านะงานสุพรรณหงษ์ที่บอกว่างานนี้ก็จะมีดาราแต่งตัวสวยงามไปประชันกันนะคะแล้วในครั้งนี้นะคะคุณตั๊กบงกช
ค้างด้วย ค่ะ
นี่เจ้าแม่เลย
อันนี้ใหญ่ของจริง
ของจริง
ไม่มีใครอาจจะเทียบเทียมหล่อนชีได้
ปกปิดยังไงก็ปกปิดไม่มิด
หน้าอกอะไรแม่เจ้าเอามาได้ยังไงอุ้ยนมหรือหัวเด็กเนาะ
เนาะ ทำบุญมา <laughs> ทำบุญมาดีเนาะ
โอ้ย
โอ้เขาบอกว่าตั๊กบงกชเนี่ยนะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมนะอาจจะแบบว่าแบมแบมมากเกินไปนะคะเขาก็ไปในชุดสีบานเย็น
ไม่หรอกคนอื่นเนี่ยสื่อมวลชนไม่เข้าใจเขาเขาต้องการโปรโมทร้านใหม่ของเขา
อืม
แข่งกับร้านนมมนสด มนนมสด
มนนมสด
อันนี้ตักนมสด
ตักนมสดเออตักนมสดไม่ได้ต้องนม ตักนม พูดถึงขนาดดีกว่ามะ ถ้าขนาดจะชัดเจนกว่านะ
ตักนมบิ๊กตักมิวบิ๊ก
เออ เออเออ
เขากำลังจะเปิดร้านตักมิวบิ๊กแข่งกับมนนมสดเขาก็เลยต้องโชว์นิดนึง
นะ แต่ถ้าในเรื่องของขนาดเนี่ยแข่งได้นะแข่งได้เออ
แต่ถ้าคุณภาพ
คุณภาพก็ต้องว่ากันอีกที
ข่าวต่อไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะในงานนี้เขาก็ยังมีคนที่ได้รางวัลกันไปเหมือนกันนะคะแต่ว่ารางวัลสุพรรณหงส์เนี่ยสาวพลอยเชอร์มานไม่ได้อะไรแต่ว่ารางวัลไปตกที่หนูนา
อ่าฮะ สมควรให้เขานะ
ใช่จากภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮ
เขาธรรมชาติมาก
ก็น่ารักเนาะ
ฉันชอบมากเลยฉากอะไรรู้ไหม
ฉากไหนคะ
ทันยาเราไปกูจะเล่น
โอ้ยชอบเหมือนกันพอประโยคนี้ขึ้นมานะเป็นวลีที่แบบว่าโอ้ยมันเหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราอะ
เหมือนเราเลย
เออพอได้ยินปุ๊บเฮ้ยสะบัดมือคนข้างๆเลยอะเออแบบเฮ้ยต่อไปนี้มันแบบเหมือนมีพลังฮึกเหิมเป็นจุดประกายเป็นไฟในชีวิตเรา
ต่อไปจะแรดเนี่ยนะ
ใช่ <laughs> จุดประกายเลยอะ
คือต่อไปจะแรดใช่ไหมแต่พอหนูนาพูดจบปะพูดอะไรรู้ไหมตะโกนในโรงหนังเลย
ใช่ พูดอะไรคะ ว่า
ต่อไปกูจะแรดก็ดี
<laughs> คือฉันต้องทำให้ได้ใช่ป่ะ
จะแรดก็ดี
ไม่บิวว่าถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดว่าเปาได้ยินนะเปาไม่ได้คิดแบบนี้หรอพอหนูนาบอกต่อไปจะแรดใช่ป่ะเปาน่าจะคิดแบบประมาณว่า อ้าวแล้วที่กูแรดอยู่ทุกวันนี้ล่ะ
มันไม่พอหรอ
<laughs> มันไม่พอหรอคือมันบางทีมันช้ำใจนะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันยังไม่พอหรออะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะผู้ชาย เพิ่งรู้ว่าผู้ชายไทยชอบที่มันแบบเยอะๆนอกจากจะเรา
เยอะ ก็หญิงร้ายหญิงร้ายชายรักไง
ยังต้องมีหน่ออีก
มีนอต้องดูให้ดีนะนอไม่ใช่เขานะ
ใช่นองไง
เออนอต้องเป็นนอนะถ้าเป็นเขานี่ไม่ได้ละ
นอรัต นอรัต นอรัต
มาทางด้านฝ่ายชายบ้างดีกว่านะคะดารานำแสดงชายดีเด่นก็คืออนันดานะคะคุณอนันดาก็คว้ารางวัลนี้ไป
อนันดา น่ากินนะอนันดาเอเวอรี่ฮัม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 
นะ อันนั้นมันเป็นกิริยา ที่เติมเกินมาเป็นกิริยานะคะไม่ดีแล้วนะอ่ะ
เขาก็หล่อนะหล่อเฟี้ยวนะไปดูวิทยามะ
ไปดูเลยดีกว่า
อยากดูอนันดาจ้า
นี่นะคะเป็นภาพในงานประกาศรางวัลสุพรรณหงส์
นี่คือเป็นดาราที่อยู่ในวงการนานอีกคนนึงนะคะอาสมบัติเมธานีเป็นพิธีกรคู่กับพี่โกติ
อันนั้น ใช่แล้วค่ะ นี่ อนันดา
โอ้หล่อมาก
ความยินดีกับอนันดาด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลดารานำแสดงชายดีเด่นจากงานประกาศผลรางวัลสุพรรณหงส์นั่นเอง
เย้ สุดยอดสุดยอด
นะ
สุดยอดมากๆแล้วเราวันนี้เนี่ยเรามีงานยิ่งใหญ่ต้อนรับวันปีใหม่ไทยสงกรานต์ทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะคะอีกหนึ่งงานที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันอย่างที่โซบีบอกนะคะว่างานแต่ละงานเวลาจัด มอบรางวัลเนี่ยแข่งความยิ่งใหญ่ไม่ใช่แค่
ค่ะ ใช่แล้ว
ยิ่งใหญ่หน้าอย่างเดียวแต่เขาเรียกว่ารูปแบบงานนะคะคอนเซปต์ของงาน
<laughs> ใช่ โชว์ความอลังการความตั้งใจจัดของทีมงาน
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะงานนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นปีที่2เท่านั้นนะคะแต่ก็ได้รับความสนอกสนใจอย่างมากค่ะกับงานประกาศผลรางวัล
ค่ะ
Nine Entertain Award นะคะซึ่งรางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมค่ะตกเป็นของนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะอย่างมีพิสมัยวิไลศักดิ์
ค่ะ ได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
อ๋อยิ่งใหญ่จริงๆนะ
ใช่นะคะแล้วก็ส่วน รางวัลนักแสดงหญิงแห่งปีค่ะหนีไม่พ้นเงื้อมือของพลอยเชอร์มาน
พลอยก็ได้อีกแล้วนี่ไงเห็นไหมได้ไป7รางวัลที่บอก
ได้อีกแล้ว ใช่
นะ
ฮะ
เรียกว่าเป็นปีทองของพลอยเลยทีเดียว
ใช่ค่ะแล้วก็รางวัลนักแสดง ชายแห่งปีชาคริตแย้มนาม
ค่ะ
นี่ก็ได้ไปนี่ชาค่ริตแย้มนาม
นี ถือรางวัลเลย
แล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นนะคะสาวสวยหลายคนมิสไทยแลนด์มิสอะไรอะไรไปกันเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
นะจ๊ะ
ก็เรียกว่างานแบบนี้ก็จะมีดาราแต่งตัวสวยๆ
ค่ะ
หน้าตาสวยๆ
ใช่หุ่นดีๆนี่ไงพลอยชุดนี้ค่ะราคาเฉียด2
ไปอวดโฉมกันนะคะ
ล้านสั่งตรงมาจากสิงคโปร์ yeah คือสั่งแบบข้ามวันเลยอะ
พิเศษมาก
อังกฤษเหรอไม่ใช่สิงคโปร์เหรอ2 ล้านเกือบ2 ล้านอะเฉียด2 ล้าน
2 ล้าน อ๋อคืออาจจะไปแวะสิงคโปร์ก่อนแล้วค่อยบินต่อไปอังกฤษ
เออใช่ใช่ใช่มันต้องแวะก่อนบินทีเดียวไม่ได้เหนื่อยเพลียอะไรเฮียตึง
ใช่ไหมใช่ไหม แวะไปกินข้าวมันไก่สิงคโปร์แป๊บหนึ่ง
ตายแรงจัง
อ๋อแล้วก็ค่อยบินไปเอาชุดที่ลอนดอน
ข้าวมันไก่ โกติก็มีจ้ะ
<laughs> หาวินทาวเนาะ
เยาวราชเยอะจ้ะ ทาวน์อินทาวน์เยอะไม่ต้องอยู่โน่น
เออนะ
แต่เป็นการแก้ไขความผิดพลาดเฉพาะหน้าของพิธีกรก็โอเคอะค่ะ
เออแล้วก็อุตส่าห์ช่วยนะ
นะไม่เป็นไรเรายอมรับ <laughs>
<laughs>
แหมเรื่องหลายๆล้านเราก็แบบว่าจำฟั่นเฟือนบ้างอะไรบ้าง
นี่ แต่งานเนี้ยพลอยเขาก็แบบตอนเขารับรางวัลเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาดีใจมากนะซึ่งแบบว่าไม่ว่าเขาจะรับมากี่รางวัลแล้วเขาก็ยังคงดีใจกับทุกๆรางวัลที่ได้โอ้ยนี่บอสเราพี่น้อง
คือดีใจทุกรางวัลแหละ ใครคะ
อรุโนชาค่ะนะ
คุณหน่องอรุโนชาเขาอยากได้แบบว่าคนรับใช้หรือว่าแม่อะไรอย่างนี้บอกได้นะแคส
ก็ได้รับรางวัล อ๋อคือคนรับใช้อยากได้ค่ะแต่ว่าไม่ได้เอาไปในละครรับเอาไปรับใช้ในชีวิตจริง อย่างนั้นนะเห็นเขาอยากได้อยู่นะเปา
ไอ้อย่างนั้นเราไม่อยากได้
เปา
เรารับแค่คนรับใช้ในทีวีเท่านั้นใช่ค่ะเรามีเกียรติและศักดิ์ศรี
ในทีวีใช่ไหม อืม <laughs> เปล่าค่ะ
ค่ะ
<laughs> ชีวิตจริงมันก็ดูดีอยู่นะคะดูเหมาะสม
นี่มีค่ะมีพิสมัยนะคะแต่งตัวสีฟ้านี่สีฟ้าสวยเนาะ
สีฟ้าสวยสดใสนะ
ท่านยังสวยอยู่เลยดูหน้าสิ
ใช่เขาเรียกว่า
อิ่มมาก
หน้าอิ่ม
นี่ไงพอเราแก่ตัวนะเราจะตั้งหน้าอย่างนี้
เราต้องสวยให้ได้แบบนี้
เราไม่ใช่เป็นการบังคับว่าเราต้องสวยให้ได้เราสวยแบบนี้เลยค่ะโซบีเพราะเราหน้าอิ่มแบบนี้
สวยแบบนี้คือแก่อยู่แล้วสวยแบบนี้ค่ะแบบที่เปาเป็นคือสวยแก่ คือตอนนี้เปาก็สวยอยู่แล้วไงเปาแก่ไปก่อนแล้วก็ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็โอเคแก่แล้วแล้วก็อายุเท่าไหร่มันก็ยังอยู่เท่าเดิมแล้วก็ <laughs> พวกหน้าอย่างเธอทำใจไว้เถอะ
ก็เห็นเช้าๆมาก็ขอฟอร์มาลีนดื่มทุกเช้า
แรง
<laughs> มันก็เลยอยู่แบบนี้นะคะเออนะ
เมื่อกี้ก็ได้ดูไปแล้วนะคะภาพบรรยากาศหน้างาน
ค่ะ
Nine Entertain นะคะซึ่งจัดขึ้นปีที่2แล้วก็พลอยก็ได้บอกว่าไม่ว่าจะได้รับรางวัลอะไรกี่ครั้งปีนี้กี่รางวัลเขาก็ดีใจหมดนะคะ
ค่ะ ดีใจหมดเลยนะ
แล้วก็เห็นด้วยกับการตัดสินด้วยว่าบุคคลที่ได้รับรางวัลแต่ละรางวัลเนี่ยคัดเลือกมาได้อย่างเหมาะสม
เหมาะสมแล้วนะคะเรียกว่าไม่มีอะไรที่ขัดใจประชาชนเลยทีเดียวก็ขอตบมือให้กับผู้ได้รับรางวัลทุกคนนะคะแน้
เย แล้วก็ต้องขอ่ขอบคุณผู้จัดงานทุกๆงานด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะ
เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะช่วงหน้าเราจะมีอะไรดีๆนะคะเกี่ยวกับ
อ่ะ
ข่าวในวงการบันเทิงคอนเซปต์ของ108ของเราเนี่ยนะคะก็คือบันเทิง
ค่ะ
ทุกรูปแบบ
ใช่
around the world
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานเรื่องของชีวิตจริง
ใช่ lifestyle
ชีวิตรักชีวิต งานชีวิตต่างๆนานามีบอกหมดเลยนะ
ทุกอย่างทุกอย่างนะคะแล้วก็ช่องเรานะคะช่อง 8 Infinity Free TV Variety 24 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
มีหมดทุกคอนเทนต์รายการไม่ว่าจะ Reality เกมโชว์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปเบรกก่อนเดี๋ยวเวลาไม่พอจ้าช่วงหน้ากลับมาเมาส์มอยต่อจ้า
ใช่แล้ว 108 ยกล้อค่ะ
Sun is shining in the sky. There ain't a cloud in sight. It stopped.